เห็นมันอาจไม่เป็น อย่างที่เรา เห็น ฉันใด คนเรามองต่างมุม เห็นเหมือนกันแต่พอคิดต่าง ผลมันก็เลยออกมาต่าง ต่างกาลเวลา ต่างวาระ ต่างใจ คนหนึ่งมองเห็นด้านขวา อีกคนมองเห็นด้านซ้าย อีกคนหนึ่งเห็นด้านล่าง อีกคนหนึ่งมองเห็นท้องฟ้า นั่นก็ให้เห็นว่าเพราะเรามองต่างมุม ต่อให้เถียงว่าใครถูก ใครผิด ที่จริงแล้วธรรมะคือธรรมชาติไม่มีอะไรผิด 100% แต่มันก็ไม่ได้ถูก 100% สิ่งหนึ่งที่เรา พึงกระทำได้ก็คือชำระใจเราให้เป็นกุศลอยู่เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราคิดบวก จิตที่เป็นกุศลในปัจจุบันจะไปดึงเอาบุญเก่าที่เคยทำนั้นตามส่งผล ในเร็ววัน และมีผลมาก ยิ่งให้อภัยทานมาก ก็ยิ่งทำให้ผลของ จิตเป็นมหากุศล ส่งผลให้กรรมเก่าตามไม่ทัน เราทุกคนสร้างชีวิตลิขิตชะตาให้ตัวเองได้ จะบอกว่าอดีตเราแก้ไขไม่ได้ คือถ้าอะไรที่ทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ก็จริง แต่สิ่งที่เราคิดแล้วยังไม่ได้ทำมันอาจแก้ไขได้ ส่วนใหญ่แล้ว ประโยชน์ของการทำความเพียร ทำให้สติสัมปชัญญะ รู้ตื่น และ ควบคุม ใจ ให้อยู่กับปัจจุบันได้ดี